ตกอ่านบ่ได้
เอออ่านบ่ออก
พอพอหยัง
อืม
พอหยัง
หมอลำอิหยัง หมอลำ
หมอลำไส หมอลำมีหมอลำอยู่บ่บ่
นั่นดิคนแรก
หมอลำอินเตอร์บ่
เออเพิ่นใส่ชื่อว่าหมอลำอินเตอร์
ไส
ไทย ไทยสิเกต แม่สมใจ
อ่านดังๆ
แม่วันแม่วินัย
พ่อวินัย
พ่อวินัย
พ่อวินัยแม่สมใจ
<laughs> แม่วินัยใช่สิมี
ไม่ประสงค์ออกนาม
เว้าดังๆนี่ออกคลิปอยู่
อิหยัง หมวดจุ๋มบ่
นักนัก
อ่าหมวดจุ๋ม
หมวดจุ๋มหมวดจุ๋มจำได้คนที่อยู่สมุทรปราการบ่
อืมหมวดจุ๋มบางพลี
ที่เคยมาหมวดจุ๋มจำได้จำได้ค่ะ
พ่อดำบ่หรือพ่อหยัง
พ่อคึกแม่นัด
พ่อคึกแม่นัด พ่อคึกแม่นัด
พ่อคึกแม่นัดเกาหลี
พ่อท็อป
อ่าพอตอบบ้านเสาธง
พ่อท็อปบางเสาธ
พ่อท็อปบางเสาธง
ง นี่ล่ะบ่ได้เข้าโรงเรียนดูเห็นบ่เนี่ย
อืม
หลายมื้อ
อ่ะรวมแล้วนะครับ
ห่างหายไปนาน
รวมแล้วนะครับ ปู่จะได้ จากพ่อท็อปห้าร้อยนะครับ จากหมวดจุ๋มสองร้อยจากหมอลำอินเตอร์หนึ่งร้อยจาก
นาน
แม่สมใจหนึ่งร้อยจากพ่อวินัยหนึ่งร้อยจาก เอฟ ซี ไม่ประสงค์ออกนามหนึ่งร้อยแล้วก็จากหมวดจุ๋มนะครับสองร้อยรวมแล้วปู่จะได้หนึ่งพันสองร้อยบาทนะครับป้า
บา
โอ้สาธุ
ด พูนอวยพร
พ่อท็อปอวยพรให้
โอ
เอฟ้ซี
ย
ได้ พ่อท็อปแม่หยัง
เอ๊ะ สั่นสั่นหรอก
อ่าเอฟซี
ยัง
ทุกทุกทุกเลยเออ
อาชีพทุกคนนะฮะนะครับให้โชคให้หมานสั่นๆให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยให้มีเงินมีทองให้
<laughs> สั่นสั่น
เบิ่งดีละเงิน
อืม
เงินเข้ามือพันสองพุ่นเนาะ
มัน
พันสอง
อ่าได้ที่ไหน
มันหมานเด้อ
ย่างผ่าน <coughs> ย่างผ่านหลายมื้อเนาะอันแซวไปแซวมาบ่บังเอิญจักเทื่อเนาะตาหายอยู่เดะเนาะ
เอิ้น
บ่
แต่มันบ่มีเงินหน่อยเนาะ
เอิ้นอยู่ดอกฮู้อยู่ดอก
บ่
มันบ่มีเงินหน่อยแล้วมื้อวานก็เอิ้นเพิ่นมาเพิ่นมาแวะคราวเดียวบ่
มา มันก็มีวานนี่มีธุระแหน่เล็กน้อย
บ่เห็น เพิ่นมีธุระฟ้าวเพิ่นฟ้าวไปบัดนี้เลยบ่ได้มอบบัดนี้
บ่ ว่าบ่บัง
พอดีมื้อนี้
มันคือเสยคักแท
มื้อนี้พ่อท็อป้ก็เลยมามอบอีก
มันวะ บ่
คนละห้าร้อยมันก็เลย เออ พอดีเลยได้
อืมมันก็
ใส่แบ่งพันเลยบ่ต้อง
โอ้สุดยอด
บ่มีเงินน้อยพอดี
อัน เจ้าได้เต้นรถแห่แท้
เต้นอยู่แล้ว
เต้นอยู่เลย
<laughs>
คนมักเต้นอยู่
คนมักเต้นเพราะว่า
อืม
แน่
เต้นอยู่โรงเรียน
ก็เต้นเต้นพี่ไปเลยแหล้ว
เต้นจากบ้านนี่ไปจะซนเต้นบ่
แห่ไปแต่พี่แม่นบ่ แห่ไปแต่พี่บ่
เออเอางัวเข้าคอกแต่เว็นได
เออแห่ไปเลย
โอ้ยงัวมาเข้าอยู่เบิดมื้อ
เอออีหลีอะเนาะ
งวดได้สิได้ออกคอด
อืม
อะไรวะทำไมฉันผิดพลาดตลอดเลย <laughs>
ได้ละประวันเอิ้นประวันมา ประวันให้หยัง
อุ๋งอิ๋ง บ่วันอยู่หันบ่หนู บ่วันอยู่บ่ บ่บ่วันมารับมาไล่แหน่ เออบอก บอกอุ๋งอิ๋งบอกเอิ้นประวัน
มาไล่รถ
มารับเลย
มาไล่หยัง
ด่วนด่วนด่วน
มาไล่อันนั้นละ
มาก่อน
สองร้อยนะ
โหลดคลิปนำเดะนี่ย่างสะดุดสะดุดขาเดี๋ยวนี้
ร้อยเศร้า
ตำต่อซะล่ะ
อ้าเจ้าสิได้เต้นรถแห่ได้แฮง
มื้อใดมื้ออื่นบ่
เขาสิเล่นฮอดเที่ยงคืนใด
แล้วมื้ออื่นบ่
วันที่สิบสาม
เดี๋ยวจะ
จะเต้นลุยฝนเลยฝนตก
แต่ว่า
เดี๋ยวเจ้าต้องมาผูกแขนหลานนำใด
แต่ว่าคันฝนตก
ฝนตกกันลุยฝนเลยไง
ลุยฝนติ
เล่นขี้ต้มเลย
เออ
<laughs>
รถแห่
ปู่ว่าปู่ว่าเออ
พูดว่า
รถแห่รถสาวน้อยบ่
หมู
โมโหคือกัน ถามเบิ่งเอา
หมู
เซอร์ไพรส์เขาว่าเซอร์ไพรส์
แป๊บเดียวแป๊บเดียวหูพับเนี่ยหูพับเนี่ยเห็นบ่หูพับแป๊บหนึ่ง
เลย
มะเขือตีกบ
เอาบักฮุงดีกว่า จังไงดิ
เอาบ่ฮุงเฮ็ดหยัง
ตีกบแล้วกบมันกระโดดไปกระโดดไปก็เอามะเขือไล่ตาม
ถ่าคลิปอยู่นี่
ไผสิไทยจะขีบคน
สิบ่รับบ่เงินนี่เขาสิปิดคลิปเร็วๆนี่
เดี๋ยวฉันยังไม่ว่างเลยเธอต้องเข้าใจ
บ่เพิ่นสิถ่ายนำ สิถ่ายนำ
ฉัน ธุรกิจรัดตัวไม่เห็นแล้วเนี่ย
หมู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 เอ้ยเมื่อคืนว่าแต่ฝนใหญ่สิมาเนาะ
เออเมื่อคืนนี่มันหนาตกอยู่
เนาะอันอ้อม
แต่โรงเรียนตกอยู่แล้วในบ้าน
แน่
ตกแห้งเติบ
บ่
อืม
ออกมาอยู่นี่แห้งเตินๆ
ออกมา ออกมานี่ที่ใส่ยังไง
เออ
ตาย
บอก เอฟ ซี แน่ว่าหญ้าที่จงไว้เนี่ยเจ้าไว้ถ้าเกี่ยวแม่นบ่
เออว่าจะเกี่ยวน่ะเนาะ
ขอบคุณ
นั่น
หลา
เอฟ ซีว่าพวกข่อยบ่เกี่ยวหญ้า
ยๆ
ก็สิเกี่ยวตัว
นั่นปู่เลยไว้เกี่ยว
ให้มันยาวๆเกี่ยวให้งัวกิน
น่าเข้าใจแล้วนะคะ เอฟ ซีเนี่ยจากปากของปู่เลย
มื้อใดฝน
เดี๋ยว
อ่าน
หยังเขียนหยังอินเตอร์หมอลำอินเตอร์
<laughs> แต่ละคน
ไทยศรีสะเกษ
อ๋อแว่น
ไทยศรีเกตหมอลำอินเตอร์ไทยศรีเกต
<laughs> ต้องใส่แว่น
แล้วก็แม่สมใจพ่อวินัย
อืม
ไม่ประสงค์ออกนาม
อืม
หมวดอุ๋ม
<laughs> แต่ละคน
หมวด
หมวดจุ๋ม
จุ๋ม หมวดจุ๋มอยู่
ใส่แว่นใส่แว่น
จำได้จำได้
หมวดจุ๋มอยู่ไอไอ
ที่เพิ่นมา
ปทุมแม่นปะ
ใส่แว่นตาคือควร
หมวดจุ๋มอยู่ปทุมผิดพลาดแล้วนี่อันนี้ลดลดลดหักออก
อยู่ปทุม
บ่จมบางที่
หมวดจุ๋
ว่าว่าบ่ถือหักออีก
มบางพ
ใส่แว่นตาคือควร
พ่อดำแม่นัด
พ่อดำอีกเหรอ มีคนอ่านพอ
พ่อค่ำบ่
มีคนอ่านพอดำ
พอคึม
พอคึก
พอคึก
พ่อคือกะสละอือเนี่ยโถ
<laughs> ผู้ใดก็
โอ้ยมาเอา
ปู่ก็อ่านปู่ก็อ่านพ่อดำ
มาเอา
ปากกามันบ่ออกโอ้ย
ปากกามันเขียนบ่ออก
พ่อท็อป บางเสาธง
พ่อท็อปมอบห้าร้อย
อ่ะ
สุดยอดเลยพ่อท็อป
ขอบคุณ เอฟ ซี คือ
เออขอบคุณ
ขอบคุณมาไล่นำใจพ่อพ่อ
เอฟ ซีนั่นแหละ
พ่อ หมอลำอินเตอร์ไทยศรีเกตค่ะ
<laughs> แต่ละคน
แม่สมใจ พ่อวินัย
ให้แว่นเราได้เนี่ย
เอฟ ซี ที่ไม่ประสงค์ออกนาม
ขนาดใส่แว่นได้เนี่ยปูวะปูวะขนาดใส่แว่นได้เนี่ย
หมวดจุ๋ม พ่อคึกแม่นัดเด้อค่ะ พ่อท็อป บางเสาธงก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ
อืม
ให้มาส่ำใดก็ขอให้ได้กลับไป หมื่นเท่า
เอาขึ้นมาแว่น
โอ้ย
แว่นแว่น
มาคุ้มถอดเอาในตาว่าว่าท่านจบเถื่อ
<laughs> อวยพรบ่ต้องใส่
โอ้ยก็อวยพรให้เพิ่นจบก่อ
<laughs> อวยพรบ่ต้องใส่แล้ว
น ให้ได้หมื่นเท่า ให้มีแต่ความสุขความเจริญ
ดูดูป้าวันอวยพรยาวมาก
เงินไหลนองทองไหลมาข้าวของไหลเต็มเฮือนเต็มซ่าน ไปหมองใดก็ขอให้เดินทางปลอดภัยตลอดหลอดฟังเด้อค่ะ
โดวะ
สาธุ
อืมทีนี้ของ ป้านาง
อ่ะของป้านางนะครับ นี่ครับของป้านางมอบเลยนะครับ เพราะว่าคนอื่นเขาพูดไปหมดแล้ว
บ่เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้อ่าน
บ่ได้มือ
เดี๋ยวเอาแว่นแป๊บนึง เอ่อ เอ่อ
พ่อๆ
เสร็จละ
ทุกท่านนะครับ
ขอบคุณหมอลำอินเตอร์ไทยศรีสะเกษไทยศรีเกตเออ อา อาจารย์บอกหมอลำอินเตอร์ไทยศรีเกต แม่สมใจพ่อวินัย
ให้มี
แล้วก็
ลาภ
ไม่ประสงค์ออกนามท่านหนึ่งนะคะแล้วก็หมวดจุ๋ม
ภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเนาะ
เอ่อ
ทำใดก็ให้กลับขึ้นไปร้อยพันเท่านะครับ
อะไรก็
ขอบคุณกำลังใจ
พ่อพ่อคึก
กด subscribe ไลค์กดแชร์
แม่นัท นะคะ แล้วก็พ่อท็อปนะคะขอบคุณ เอฟ ซี
ครับสำหรับ
ทุกท่านที่ มอบรางวัลน้ำใจให้นะคะให้ป้านางกับลุงเดียแล้วก็ทีมหลังบ้านขอบคุณหลายๆ อันบ่ใครได้มีคลิป มอบโดนแล้วค่ะอัน อาบัง อาบังหรือบ่าวโทน อ่าบอกว่ามีมาลัยนะมีมาลัยจาก เอฟ ซี อยู่เด้อเพิ่นเว้าเพิ่นเกินๆเฮาเฮาก็ย่างผ่านแซวไปแซวมามื้อใดมันสิเอิ้นเฮาจักเทื่อ มื้อใดมันสิเอิ้นจักเทื่อท่าปู่อยู่ค่ะ มื้อใดปู่เลาก็บ่ค่อยว่างเลาก็ขี่รถเลยไปแต่ละมื้อนะคะ บางทีเลาก็ฟ้าวบางทีก็ฟ้าวนำ ค่ำมาฝนฟ้าจั่งซี้นะคะ ก็ นี่แหละ ขอบคุณทีมหลังบ้านขอบคุณ เอฟ ซี นะคะขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญนะคะ คิดสิ่งใดสมความมุ่งมาปรารถนาให้มาส่ำใดก็กลับคืนร้อยเท่าพันเท่าเด้อค่ะ เอ่อทีมหลังบ้านก็บ่มีหยังสิตอบแทนแต่ก็มี อ่ามีแต่ความรักความแพงความปรารถนาดีกับ เอฟ ซี นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่บ่บ่บ่ถิ่มเฮาเนาะเนาะพ่อใหญ่เอกเนาะ
บ่ถึงเฮา
เนาะ
เออเออแม่นน่ะ
ขอบขอบคุณหลายๆเนาะ
อืม
ให้มาลัยน้ำใจมาให้หรือบ่ให้ก็บ่เป็นหยังแต่ว่าถามข่าวคราวทีมหลังบ้านมาเฮาก็
ดีใจล่ะ
ดีใจเห็นบ่ปู่บอกดีใจแล้วค่ะถ้าเบิ่งปู่เต้นนะคะมื้อมื้อวันเกิดอีหลาเดี๋ยวป้านางสิให้ลุงเดียถ่ายคลิปปู่เต้นมาให้เบิ่งคักๆเอาหลายๆคลิปเลย <laughs> แล้วนั่งหัว <laughs> เต้นคักๆเลยเนาะพ่อใหญ่เอกเนาะ
เต้นอยู่ดอก
เต้นอยู่ดอกแล้ววะค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี เอฟ ซี หน่อย
สวัสดีครับ
วอนอ๋อสวัสดีค่ะ